ข่าวประจำรายการสุดท้ายนี้ ก็เป็น Exclusive เหมือนกันครับ วันนี้ดูจากหนังสือพิมพ์ เป็นผลมาจากการจัดการ ที่ไร้ประสิทธิภาพของคุณประยุทธ์ที่สะสมมายาวนานปีเศษๆจากการระบาดของโควิด ที่ไม่มีการตรวจกันจริงจัง มีการปิดข่าวปิดยอดจำนวนตัวเลข แต่สุดท้าย มันเกิดการระบาดจาก ทหารและตำรวจคนมีอำนาจเองและล่าสุดคือเกิดจาก คนในคณะรัฐมนตรี คุณ คนในคณะรัฐมนตรี อย่างรัฐมนตรี ศักดิ์สยาม พรรคภูมิใจไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ที่มีการที่ติดโควิดแล้วเขามีการกล่าวหาว่าแกไปเที่ยวผับทองรอ ขอไทม์ไลน์คุณศักดิ์สยามก็ไม่ให้ แล้วอ้างว่าตนไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้น มีคนบอกว่าคนหน้าเหมือนศักดิ์สยามเข้าไป แกก็ปฏิเสธ ผมดูรูปแล้วก็ไม่ไม่น่าจะเหมือนแต่คราวนี้ใช่เลยนะครับ ขอให้ท่านดูภาพนี้เป็นภาพแรกครับ พฤติกรรมคุณศักดิ์สยามครับ ไปกินข้าวกับสาวสันกำนันใน ภาพนี้ไม่ต้องปฏิเสธครับคุณศักดิ์สยามเพราะสายข่าวเขาเอามา ส่งมาให้ ยืนยันว่าใช่ท่านแน่นอนแม้จะปิดหน้านะครับ โพสต์ดูใกล้ๆก็ได้ครับ ผมให้โพสต์ดูใกล้ๆทรงผมหน้าตาใช่แน่นอนครับ ดูเลยนะครับ เอาล่ะ อย่าปฏิเสธเลยครับ ถ้าท่านยังปฏิเสธอีกตอนที่จะเข้าไปในผับไอ้ข้างหลังนี่ก็ใช่ท่านแน่นอนครับสายขาวบอกใช่เลยมึงศักดิ์สยาม เป็นคณะรัฐมนตรีแต่เป็นตัวเผยแพร่เชื้อโรคเพราะ เสพสุขเหมือนใครบางคนก็ไม่ทราบเหมือนผู้นำคนอื่นๆหรือเปล่า แต่ภาพนี้ไม่ต้องปฏิเสธเลยนะครับ ศักดิ์สยาม ไปไม่ใช่ไปกับภรรยานะครับ ไปกับอีหนูครับ ภาพนี้ใช่ <laughs> ศักดิ์สยามเว้ย ไม่ต้องปฏิเสธแล้ว นะครับ เอาเอาโพสต์กันให้ชัดๆไหมครับไอตอนไอภาพแรกเนี่ย นั่งเรือบือนี่ไม่ชัดนะ นี่ครับภาพนี้ชัดไหมครับ แล้วดูภาพนี้อีกนะครับ อันนี้ไม่ต้องปิดหน้านะครับ ควงกันกี่คนครับ แล้วนี่คือผลงานของคณะรัฐมนตรี ในรัฐมนตรีประยุทธ์ แล้วนี่คือสิ่งที่บริหารไร้ประสิทธิภาพ คือไม่ได้ตะเตรียมวัคซีนเลย วัคซีนดีๆเขาก็ซื้อกันมึงก็ไม่ซื้อ คนเขาก็ตั้งคำถามว่าไปเอาวัคซีนจีนที่คุณภาพต่ำ สุนัยสสสุนัยก็เตือนในรายการมาเป็นเดือนๆแล้ว เอาหลักฐานต่างๆมาพูดจนกระทั่ง แฟนคลับเบื่อไม่ค่อยเปิดดู ผมก็จำเป็นต้องเอามาย้ำเสมอเรื่องโควิดวันนี้อีกครั้งหนึ่ง จำเป็นต้องมาพูดถึง และผลก็เกิดขึ้น นั่นก็คือ หนังสือพิมพ์เดลินิวลงข่าวสลดสาวอ่างทองตายปริศนา ฉีดซิโนแวคแพ้รุนแรงครับ วันนี้คนตายจาก โรคโควิดก็ส่วนหนึ่ง นี่ตายจากวัคซีนก็อีกส่วนหนึ่ง ข่าวสดตายหลังฉีดวัคซีนแค่สองวันครับ เห็นไหมครับ ตายหลังฉีดวัคซีนแค่สองวัน สถานการณ์วันนี้ นอกจากประชาชนเดือดร้อน จากการระบาด อันเป็นผลมาจาก ต้นเหตุของตัวรัฐมนตรีเอง ที่เป็นตัวแพร่เชื้อ ไปเอาเชื้อ ส่งเสริมให้เกิดมีการแพร่เชื้อ ในผับต่างๆที่ทองหล่อ เป็นแหล่งเสพสุขกันทั้งหลาย วันนี้เลยไปถึงข้างบ้าน ที่ลาวครับ กำลังเกิดการระบาดหนักในลาวเป็นผลมาจากคนไทย จากสายข่าวจากลาวบอกว่าคนไทยสองคน ข้ามไปลาวเขาปิดแดนนะครับเขาปิดแดนแต่ข้ามแม่น้ำโขง ลักลอบข้ามไปไปเที่ยวกัน ไม่มีอะไรนะครับไปเที่ยวกันแล้วติดเชื้อจาก ทองหล่อไปขยาย ในลาวตอนนี้ปั่นป่วนหมด ในลาวก็ปั่นป่วนไปด้วย เหตุการณ์อันนี้ กำลังกลายเป็นเรื่อง ปั่นป่วนใน ไทยและประเทศเพื่อนบ้าน อันเป็นผลมาจากการกระทำของครม.ของนายประยุทธ์ ประชาชนจะขอความช่วยเหลือก็ไม่มีให้ อันนี้ผมขออนุญาตโชว์ฟอร์มหน่อยนะครับ ผมไม่ได้เป็น citizen ที่อเมริกานะครับ ผมเพียงแค่ทำงานและผมก็เสียภาษีให้รัฐเขาตามกระบวนการทางกฎหมาย ผมได้รับเงินช่วยเหลือมาตั้งแต่รัฐบาลทำ รอบแรกพันสอง รอบหลังก็ หกร้อย ที่เป็นบัตร ที่ผมเคยพูดกับท่านแล้ว ก็ยังมีอยู่ครับในกระเป๋าผมเนี่ยยังเก็บเอาไว้ เป็นบัตรเครดิตที่เขาให้มาอีกหกร้อย แล้วก็มาอีก พันสี่ มาหลายรอบเหลือเกินผมไม่ได้ขอเขาครับ ล่าสุดมาอีกแล้วครับเป็นเช็ค แต่ไม่ใช่จากรัฐบาลกลางนะครับ อันแรกเนี่ยได้จากรัฐบาลกลางจากประธานาธิบดีทรัมป์เปลี่ยนมาเป็นไบเดนก็ได้อีก อีกพันสี่ ได้มาไม่รู้กี่รอบแล้วครับเนี่ยโดยไม่ได้ขอเลยครับ ไม่ต้องอิจฉานะครับ ท่านลองไปตรวจสอบนายประยุทธ์กันแล้วกันว่าทำไมมันทำไม่ได้ ทั้งทั้งที่มันก็มีเงิน มันก็ไม่ได้ช่วยเหลือ จะช่วยทีก็ต้องแบ่งคนละครึ่งต้องลงต้องลงแอปอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ไม่ได้ลงครับเพียงแต่เสียภาษีเท่านั้นเอง นี่คือหลักฐานการ ในประเทศที่เจริญแล้วเขาเป็นอย่างนี้ แล้วไม่ใช่ที่ประเทศนี้ทีเดียวนะครับที่คนอื่นก็ได้นะครับ ตอนนี้ได้อีก อีกหกร้อยครับ แต่ว่าเป็นเช็คจาก จากสเตทจากรัฐ การช่วยเหลือประชาชนในแคลิฟอร์เนียเนี่ย นอกจากจะได้ช่วยเหลือจากรัฐบาลกลางทุกรัฐได้หมดแต่เฉพาะแคลิฟอร์เนียนี่ รัฐบาลมลรัฐหรือรัฐบาลแคลิฟอร์เนียเขาช่วยผมอีกครับ ได้อีกหกร้อย ที่ผมติด ป้ายแดงนั่นคือที่อยู่ผมนะครับผมไม่อยากให้ไอ้ยุทธมารู้ผมอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรครับแต่ว่าตัวเลขเงินนี่เห็นชัดเจนนะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่านี่คือ ข้อเท็จจริง พูดถึง การไร้ประสิทธิภาพของนายประยุทธ์ แล้วการระบาดวันนี้การช่วยเหลือประชาชนก็ช่วยเหลือไม่ได้เต็มที่ ทั้งทั้งที่งบประมาณก็มีผมก็ตั้งคำถามกับงบกลางหกแสนล้านเนี่ยคุณเอาไปทำอะไร ผมกล่าวหาว่าเป็นงบที่แอบแฝงไป ถวายวัง ไอ้ยุทธก็ไม่ตอบโต้แต่วันนี้สิ่งที่ตอบโต้กับตอบโต้ให้ตอบตอบโต้ให้แจ้งแถลงไขก็คือ ชาวบ้านยังเดือดร้อนอยู่ ก็แสดงว่าคุณไม่ได้เอางบหกแสนล้าน ที่เป็นงบกลางที่จะตั้งเอาไว้เพื่อจะจะช่วยเหลือประชาชน คุณไม่ได้เอามาช่วยเหลือประชาชนนั่นเอง อันนี้เป็นการกล่าวหาอีกครั้งหนึ่งนะครับจากหลายๆครั้ง แล้ววันนี้การติดเชื้อโควิดคนตาย กรณีของบุคคลที่ชื่อคุณอัพเสียชีวิตไปแล้วนะครับ กำลัง เป็นเรื่องอื้อฉาวในประเทศไทยคือ โทรศัพท์ที่บอกว่าให้กดไปแล้วไปแจ้งข่าวได้แจ้งการได้เพื่อให้ ว่าตัวเองติดโควิด เพื่อจะขอความช่วยเหลือ โทรไม่ติดครับ ไอ้เรื่องนี้เป็นมานานแล้วนะครับไอ้เรื่องโทรศัพท์ สี่ตัวแล้วหมุนไปแล้วก็ จะได้แจ้งข่าวโดยตรงถึงราชการนั้น ไม่ติดนี่เป็นเรื่องปกติ วันที่ผมเป็นเลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงศึกษา เราก็เคยทำโครงการอย่างเงี้ยครับแต่พอทดลองโทรมันไม่ติดครับ โทรเข้าไปก็ ท่านจะต้องการติดต่อเรื่องนี้กดหนึ่งท่านต้องการติดต่อเรื่องนี้กดสองเราติดต่อเรื่องนี้กดสามกดสี่กดห้าแล้วก็หายหายกดไปเลยไม่ไม่มี ปรากฏกรณีของคุณอัพ เป็นเรื่องที่เป็นตัวอย่างและคุณอัพนี่เขาเป็น playlist เป็นนักเล่นเกม ก็ไม่ได้มีชื่อเสียงมากแต่เป็นคนหนุ่มคนสาวคนหนึ่งที่เขารู้จักกัน แล้วเป็นหลักฐานที่ชี้ชัดว่าระบบของราชการมันห่วย ไอ้ที่มันพูดมันมาแถลงอยู่ในโทรทัศน์ แถลงตามข่าวนั้นน่ะ เป็นเพียงแต่ สร้างภาพเท่านั้นเอง จริงๆมันไม่เป็นจริงกรณีนี้คุณอัพ หนุ่มติดเชื้อโควิดเสียชีวิตแล้วเตรียมนำร่างฌาปนกิจวันนี้ เพื่อนเผยผู้เสียชีวิตคือผู้เปิดโลกการแข่งขันอย่างมืออาชีพของเกมเมอร์ โดย กักตัวเองมาห้าวันแล้ว โควต้าตรวจแถวบ้านก็ไม่มีสายด่วนก็โทรไม่ติด เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องนะครับที่ ผู้คนได้กล่าวถึง จนกระทั่งวันนี้ คุณประยุทธ์ กำลังสร้างกระแสอันหนึ่งที่จะโยนบาปให้กับคุณอนุทิน เรื่องนี้ ผมเคยพูดกับท่านมาหลายครั้งว่าคุณอนุทินจะกลายเป็นแพะรับบาป มันตั้งแท่นกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ผมก็เคยออกคลิปอันนี้ให้ท่านดูว่า ข้อขัดแย้งระหว่างประยุทธ์กับคุณอนุทินลึกๆ คุณอนุทินนี้ก็เป็นคนใกล้ชิดกษัตริย์อีกคนหนึ่ง และเป็นคนที่กุมเสียงเป็นที่สองในคณะรัฐบาล แล้วล่าสุดตั้งคณะกรรมการจัดหาวัคซีน ก็ถีบเอาคุณอนุทินออก ไม่ให้มีบทบาท ว่ากันจริงๆแล้วนายประยุทธ์ได้รวบอำนาจในการจัดการมาตั้งแต่ต้น นะครับ ด้วย ด้วยคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่เจ็ดสิบหก นะครับที่จะตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัส คงจำกันได้นะครับนี่ ประกาศฉบับนี้รวบอำนาจหมดตั้งแต่ต้น คุณอนุทินก็ไม่ได้มีบทบาทแต่ต้องมารับกรรม รับขี้เละ ผมก็ตั้งข้อสังเกตมาถ้าใครติดตามมาท่านจะอ่านเหตุการณ์ออก ว่าสุดท้ายจะมากระโถนจะมาลงที่คุณอนุทิน แต่ช่วยไม่ได้ครับในเมื่อคุณอนุทินก็ยังจะอยู่กับคุณประยุทธ์ต่อไป ก็กลายเป็นผู้ร้าย วันนี้ ภาพของอนุทินกลายเป็นแพะมันชัดขึ้น นะครับ ด้วยการ เกิดการทำกระ ทำโพขับไล่อนุทินแล้วครับ โพขับไล่อนุทินล่ารายชื่อกันทะลุแสนคนแล้ว เรื่องนี้จริงๆแล้วคนรับผิดชอบคือนายประยุทธ์เพราะนายประยุทธ์นั้น ได้มีประกาศคำสั่งตั้งศูนย์ดำเนินการ โดย รวบอำนาจมาเป็นของตนหมดสั่งตรงถึงปลัดกระทรวง แล้วล่าสุด ในการหาวัคซีนก็ป้ายขี้ให้กับคุณอนุทินอีก โดยกล่าวหาว่าโดยโดยไม่ให้อนุทินในฐานะรัฐมนตรีสาธารณสุขเข้ามาร่วมงาน มันคุมเองอีก แล้ววันนี้เกิดการระบาดไปทั้งบ้านทั้งเมือง มันจะไปโทษใครผมถามหน่อย มันจะมาโทษอนุทินได้อย่างไร แต่อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ที่คุณอนุทิน ยอม ผมนึกบอกว่าในทางการเมืองเนี่ย การที่ไปสมคบกับโจรเนี่ยนะครับ แม้จะพยายามป้องกันตัวยังไง ก็ยากเต็มที แล้ววันนี้อนุทินก็เข้าไปอยู่ในร่อง ของการของร่อง เอาคอไปพาดกิโยตินแน่นอนแล้วเพราะเป็นเรื่องของโรคระบาดที่ตัวเองเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขพอดีแต่ไม่มีอำนาจในการแก้ปัญหาใดๆเลย สุดท้ายก็หนีความเกลียดชังไม่ได้ ภาพทั้งหมดก็เลยมาลงที่อนุทิน วันนี้ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น คุณ ชูวิทย์ กำลังบอกว่า รัฐบาลประยุทธ์ จะล้มไม่ใช่เพราะฝ่ายค้าน แต่ เป็นเพราะโควิด คำพูดนี้คมดีดูน่าฟัง ผมจะปิดท้ายรายการตรงนี้ วิเคราะห์ให้ท่านเห็นว่า ยังไม่ล้มเพราะโควิดหรอกครับ ก่อนจะล้มเนี่ยมันจะต้องเละเทะ กันแตกกันอย่างนี้คือการ ประยุทธ์จะประหาร คุณอนุทินก่อน เพราะว่า ความระแวงที่ประยุทธ์มีความรู้สึกว่าอนุทินเป็นคนกลุ่มเสียงที่สองในคณะรัฐบาล และมีความใกล้ชิดกับวังเป็นพิเศษ อาจจะเข้ามาเป็นนายกทางเลือกที่วังจะเปลี่ยนตัวเมื่อไหร่ก็ได้ ทำการกำจัดอนุทินก่อน โดยไม่ต้องเอาออกจากครม.แล้วครับคำว่ากำจัดนี่ไม่ใช่ ถีบออกจากครม.แต่ป้ายขี้เป็นแพะรับบาปเรียบร้อยไปแล้วภาพลักษณ์คุณอนุทินก็พังพังเพราะเหตุนี้ ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง คุณชูวิทย์บอกว่าจะพังเพราะโควิด ผมบอกว่าไม่ฮะ ยังไม่พังเพราะโควิดเพราะว่าสิ่งที่มีอำนาจ เหนือกว่าโควิดคือกษัตริย์ที่อุ้มนายประยุทธ์ และวันนี้ประยุทธ์ก็หวังว่าจะรอดชีวิต จาก บริษัทพ่อที่จะผลิตวัคซีน แอสตราเซเนกาขึ้นในประเทศไทย วันนี้ก็เลยเล่นละครวิ่งหาวัคซีนจากที่นั่นที่นี่มาก่อน แต่จริงๆเขายังเชื่อว่าวัคซีนนี้จะออกมาได้เดือนมิถุนา ก็ยังเป็นประเด็นที่ยังไงเสียก็ถึงมิถุนาครับ รัฐบาลยังไม่ปรับครม.แล้วก็ไม่มีการลาออกหรือว่ายุบสภาแน่นอน แม้ว่าอีกเดือนหนึ่งถึงมิถุนาแล้วท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยอาจจะพังก่อน ยังไงก็ยังพังไม่ได้เพราะการชุมนุมเพื่อจะขับไล่ประยุทธ์ วันนี้ เขาก็ใช้กลไกต่างๆจับแกนนำ ราษฎรหมดแล้วไม่ให้ประกันตัว สร้างความหวาดกลัว ส่วน ไทยไม่ทนของคุณ จตุพรที่ร่วมกันกับกลุ่มกลุ่มพันธมิตรเก่านั้น วันนี้ แม้จะมีสัญญาณว่าจะมีการชุมนุมเพื่อจะขับไล่ประยุทธ์ก็ยังไม่เกิด เพียงแต่ก่อตัว และ ความเกลียดชังคุณประยุทธ์นั้นกำลังฝังลึกเข้าไปมากเข้ามากเข้าแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะกษัตริย์อุ้มอยู่ ผมกลับมาถึงจุดการวิเคราะห์ก็คือ ความเน่าเฟะของประยุทธ์กำลังทำให้เกิด ลามไปถึงกษัตริย์แล้ว สภาวะอย่างนี้ ทำให้ประยุทธ์ก็ล้มยาก แต่ว่ากษัตริย์ก็เน่าเฟะหนักขึ้นไปไปกับประยุทธ์ด้วย ดังนั้นวันนี้เรื่องของข่าวภายในขณะนี้ มีกลุ่มนักธุรกิจใหญ่ๆครับ กำลังหาทางที่จะทำการล้มประยุทธ์ ทำเพื่อจะ แสดงเจตนามติมหาชนให้กษัตริย์ไม่อาจจะ ปกป้องประยุทธ์ได้ซึ่งเขาก็มองกันนะครับว่าจะเป็นการช่วยกษัตริย์ด้วยคือให้กษัตริย์รีบตัดสินใจสลัดประยุทธ์เสีย ทั้งหมดนี้ เป็นข้อมูลข่าวสาร ที่เติมเต็มให้แก่ท่าน ในวันจันทร์ก่อนแล้วจะตามไปวิเคราะห์กันต่อไปในวันพฤหัส ในโอกาสต่อไปนะครับแต่ขณะนี้กระแสที่จะรวมตัวกัน ก่อมติมหาชนเพื่อจะขับไล่ประยุทธ์นั้น ทุกฝ่ายกำลังทำกันอยู่ เพื่อที่จะ ผลักดันให้กษัตริย์ รีบตัดสินใจสลัดประยุทธ์ไปนั้น จะต้องเกิดขึ้นแต่จะไปได้แค่ไหนดูกันต่อไปแต่แน่นอนครับถ้าไม่มีการแก้ปัญหาตรงนี้ ระบบมันจะสะสมการพังทลายมากขึ้นเรื่อยๆครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสดจนถึงขณะนี้และก็ขอให้ท่านอย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์และที่ต้องขอบพระคุณมากคือ ท่านดูแล้วไม่กดข้ามโฆษณาครับเพราะนั่นเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆที่จะทำให้สถานี Sunai TV นั้นมีความเข้มแข็งขึ้น ในการ ถ่ายทอดช่วยให้ ถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารไปที่ประเทศไทยนะครับแล้วพบกันใหม่ ในวันพฤหัสนะครับสวัสดีครับ